สวัสดีครับทุกคนที่นี่คือสะดือแม่น้ำโขงอ่าวฮงนะครับ จังหวัดบึงกาฬนะครับ ชมบรรยากาศนะครับ ตัวนี้คือ สะดือแม่น้ำโขงตัวนี้ฝั่งไทยนะครับ ตัวนี้ฝั่งไทย ส่วนฝั่งทางโน้นนะครับที่เห็นเป็นภูเขาแล้วก็ วัดนะครับ เนี่ย เป็นฝั่งลาวนะครับ น่าจะแคบสุดแล้วครับ ในจังหวัดบึงกาฬน่าจะเป็นจุดนี้นะครับ แคบสุดนะครับ ตอนนี้เป็น น้ำวนนะครับ จะวน น้ำโขงจะวนช่วงนี้นะครับ เขาบอกว่าลึกสุดนะครับ ตรงนี้ แต่ไม่รู้ว่าลึกเท่าไหร่ แต่บอกว่าลึกสุด เป็นสะดือแม่น้ำโขงนะครับ ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนะครับ ผู้คนมาเที่ยวชมมากมายครับวันนี้เพราะว่าเป็นวันหยุดด้วยนะครับ เก็บบรรยากาศมาฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ ให้รับชมนะครับ พอเราเข้ามาในวัดก็จะมีนะครับ สิ่งปลูกสร้างสวยงามมากมายนะครับ ที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็น นะครับ ศาลาพระพุทธชินราชนะครับ หรือพญานาคราชนะครับ ก็มีหลาย ๆ อย่างนะครับ เข้ามาต้องมานะครับ บรรยายไม่หมดแน่นอนนะครับ เอาบรรยากาศให้ชมนะครับ ก็จะเดินรอบๆให้ชมเลยนะครับ ตรงนี้เป็น บรรยากาศผู้คนที่หลั่งไหลกันเข้ามานะครับ คติธรรมวัดอาหงศิลาวาสก็ อดนอน นะครับ ผ่อนอาหารทำงานหนักปริยัติปฏิบัติบริหารพัฒนานะครับ ไปครับทุกคนก็จะพาเดิน ชมบรรยากาศ สะดือแม่น้ำโขง เดินเดินเดินไม่ต้องวิ่ง
คนละฝ่ายเลย มีเขามีไหลมานี่เกี่ยวอ้อมไปพุ่นเลย ไปตัวได้โค้งไปได้ก่อน นี่มันไหลขึ้นมันก็ไปเกี่ยวโค้งขึ้นไปพุ่นเลย เขาเจ้าขึ้นหัว เลิกกระหมูเขาเจ้ามาดำหน้า แต่เครื่อง
มาทางนี้ไปขึ้นรถไป ขึ้นรถ เอาบรรยากาศให้ชมนะ นี่ก็จะเป็น ปู่ศรีสุโธนะครับตอนนี้ปู่ศรีสุโธ ตีของไปตีของตีของให้พ่อดูหน่อย ตีของหน่อยตึงดังตึงดังยกออกมายกออกมาตี ยกออกมาก่อนหนึ่งเอาอุ้มมาอุ้มตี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 ตรงนี้ตี สองมือสองมือจับสองมือ จับสองมือตีจับสองมือ ตีบึ้งบึ้งเอาตีเลย จับสองมือตีตีตี ตีก่อน เร็วมันสวยตีก่อนเนี่ย นี่พ่อตีให้ดูนี่ตีอย่างงี้นี่ ตี ตีดิ ตีหันหน้าไปทางนี้ตี เร็ว นี่ครับก็จะมาชม นี่ปู่ศรีสุโธอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน ตีครั้งหนึ่ง ไม่ดังเลยตีให้ดังหน่อย โอ้ ดังแค่นั้นแหละมาพ่อจะเก็บของให้มา ถือไม่ได้หรอกหนักพ่อว่าหนัก ไปขึ้นรถไป จ้าจ้าก่อนจ้าก่อนขึ้นรถ
ว่าไงตัวเล็ก
นะ นี่พี่เข้าไปแล้วพี่ไปแล้ว
ตีก่อน
สวยงามมากมาเลย
ไปตีได้บ้าง เพื่อขอทรัพย์ ต้องนโมสามจบ กายะวายะจิตตังอหังวันทา นาคาธิปติ สีสุโธ วิสุท ธีเทวา
แต่ยังไม่หมดนะครับทุกคนก็เดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับมันจะยาวเกินไปนะครับ วัดอาฮงศิลาวาสนะครับอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬ สะดือแม่น้ำโขงนะครับสวัสดีครับ